สดใสน่ารักเหมือนเดิม แมดดี้ลูกยางสาวแดนปินคืนสนามรอบ สิบสี่ เดือน ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนที่แมดดี้มาดายักษ์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติฟิลิปปินส์กลับคืนสนามได้อีกครั้งนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวกว่าหนึ่งปีหลังได้รับบาดเจ็บหนักที่เข่าซ้าย โดยนักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบสี่ ปีถือว่าโดดเด่นทั้งในและนอกสนามลงสนามในเกมที่โชโก้มูโชฟลายอิงไททันต้นสังกัดเอาชนะ พี แอล ดี ที ไฮสปีดฮิตเตอร์ สามถึงสอง เซต ฉันมีความสุขและขณะเดียวกันก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมเล่นกับทีมอีกครั้งมันเป็นการทำงานหนักตลอดหนึ่งปีของฉันและฉันถือว่ามันคุ้มค่ามากๆแม้ว่าสิ่งที่ฉันทำในเกมนี้จะเป็นเพียงแค่การเสิร์ฟแต่มันก็ส่งผลกับทีมและฉันคิดว่าอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ฉันพอทำได้ฉันอยากช่วยทีมทุกทางแมดดี้กล่าว สำหรับแมดดี้มาดายักจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอาเทเนโอเดอมะนิลาเล่นในตำแหน่งบอลเร็วปัจจุบันสังกัดโชโก้มูโชฟลายอิงไททันสโมสรในลีกบ้านเกิดและก้าวขึ้นติดทีมชาติเมื่อปี สองพันสิบเก้า